เพื่อนๆวันนี้นะคะ เคียจะทำปลาทูสามรสค่ะปลาทูสามรสนะคะ ไปดูกันค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ปลาทูสามรสนะคะ ก็มีปลาทูค่ะปลาทูควักไส้แล้วล้างสะอาด เคล้าเกลือแล้วก็เอามาทอดค่ะ ก็มี น้ำตาล พริกชี้ฟ้าแดงซอยหอมซอย ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ ใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้แต่บ้านเคียใช้น้ำตาลทรายแดงอยู่ใกล้โรงงานน้ำตาล ปรานบุรี แล้วก็ผงนัวหน่อยหนึ่ง น้ำปลาค่ะ ทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะเลยค่ะใส่น้ำลงไป น้ำตาลทรายใส่ลงไป ผงนัวหรือผงชูรสใส่ลงไปเลยผงชูรสหน่อยนึงใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ ใส่ไปนิดนึง น้ำส้มสายชู ต้องเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ น้ำปลาค่ะทิพรส ไม่ต้องเค็มมาก แล้วก็ พริกแดงแล้วเดี๋ยวเคี่ยวนี่ก่อน ละลายน้ำตาลก่อนหรือหอมแขกก็ได้บ้านเคียใช้หอมแขก หั่นง่ายดี หัวใหญ่ ใส่ลงไป แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง ซอยหรือตำหรือว่าจะหั่นเป็นชิ้นยาวๆอะไรก็ได้หมด ใส่ลงไปเลย พอหอมใส่แล้วก็ใช้ได้ ความสวยงาม แล้วก็ราดปลาทูที่เราทอดไว้ ราดเลยนะคะ ราดลงไปเลย ผักชีค่ะ เสร็จแล้วค่ะปลาทู ทอดสามรสค่ะ เปรี้ยวหวาน เผ็ด ไม่เค็มค่ะ เพราะว่าไม่ชอบกินเค็ม มาค่ะเพื่อนๆมากินปลาทูสามรสด้วยกันกับเคลียร์ค่ะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้เคลียร์ด้วยนะคะ ปลาทูสามรสค่ะ